สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ จริงแกงครับกับลูกสาวมายามพี่น้อง
มักมักน้ำหนักมันแม็กหนักก่อน
สามใช่
สาวกับลูกชายมายาม
หนักก่อน
เขาเจ้าทางถามหาอยู่
ไหน
เอฟซี
เออ
ลูกบ่าวตำรวจคือว่าเห็นมาจากเทียเนาะ
เอามาทางพี่ครับบ่เอานั่นมาเจ้าของน่ะบ่ต้องมา เอาแต่นั่นมา มายามหลังฮ้านหลังเวทีพี่น้อง มาแล้วนี่ลูกชายมาแล้วพี่น้อง หลายผู้หลายคนถามหาบ่สอดบ่ทางนี้มาสระบุรีต้องสอด บ่ปาดเลยติเฒ่าเอาโคโลจั่งซี้เลยติ
ปาดอยู่ห้องว่าหลายดอกไอ้เจ้าว่าเอาเฮ็ดก็บ่ปาดสิกินจังใดบัดนี้
<laughs> คำเดียวอิ่มแล้วตัวน่ะ
เดือนเป็นจะคือดอก ไหน
อันใดนักกว่ากันอันน้อยสินักกว่า
ยอดมันหนักครับมันสูงเลย บอกหน่อย หาหาเพื่อนซี บอกนี่บอกหน่อยๆซับฝ่ามือ เดือน นะ เดือน เดือน ก็สวัสดิการสองหมื่นแปด อะไรซื้อสอง
ได้กินหลายอยู่เด้ทางร้านน่ะ
กูรู้ว่าของนี่เหลือบ่
นี่ถุงละถุงละสองร้อยเด้นี่แมวสองถุง
ถามร้าน
กระเป๋าพ่อย่านก็มองแล้วมันน่ะเห็นบ่
สอดกันก็ว่าอยู่สอด
แกงเห็ดฟางหลังฮ้าน
ซื้อซื้อนำเพิ่นเพิ่นมาขายกันเลยซอยเพิ่นถุงละหกสิบบาท ทางนครพนมเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเปียงผักขา
ผัก ผักคะจ้ะ
ผักฮะผักขาคือกันติ
ผักคะคือกัน ผักคะ
เห็ดเฟียงก็เอิ้นเห็ดเฟียง
เห็ด เห็ดเฟือง
เอาว่าคือมาขวดเดียว
บ่เห็ดเฟืองเด้อ
<laughs>
เอาคือมาขวดเดียว
เห็ดเฟืองจ้ะ
มาขายกินหลายเที่ย
แกงเห็ด นครพนมเอิ้นแกงเห็ด แกงเห็ดเฟือง
ซื้อเห็ดก็สิเห็ดคือกันอยู่เดะเนาะ
จ้า คือกัน
แต่ละเห็ดนี่ก็ได้
เอ้า คือกันแต่คนละสำเนียงซื่อซื่อ
อืม เด้ฝากช่องน้ำพี่พ่อนี่ก็ได้ตัวเฮ็ดไปช่องถ้ากันเฮ็ดบ่
แซ่บไป
แล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เอารอรับประทาน
เอา
ว่าบ่เคยตื่นจังซี่
กินลูกไส้กับลูกไผ่พี่น้องมาร่วมงานเขาเด้อพี่น้อง เอ เอฟ ซี ถามหา
<laughs> ได้มือแล้วเด้บัดนี้ติ
งาน ได้มือแล้วบาทนี่พี่น้อง
ผู้ใดอยากร่วมกับป้ากับมาเด้อบัดนี้ซ่องไปบ่ทั่วบ่ถึงเบิดแล้ว
นี่เดอันปาดก็มีเด้อล่ะลูก <laughs> เอฟ ซี ก็ถามหาน้อง
โพง
บ่าวบ่าวตำรวจไปไสคือบ่เห็นจักเที่ย
เจ้าลุงไงยังแปลน้ำ
นี่ไปแช่ไว้นั่นเลยกินลูกกิน
กล่องละสองร้อย
น้ำพริกกะปิ
มันมีน้ำจิ้มมันอยู่บ่
มีอยู่ทางนั้นนะลูกเออเอาว่างไว้นี่ก็ได้ลูกในฝา
เอาอยู่ได้หันละ
กินกินกินมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอามันคือเหลือหลายแท้
มันน้ำ
อิหยัง
เบิ่งคลิปเคียงนั่นน้ำแน่หันละลูกว่างไว้หันละ
ก็จักอิ่มหยังดอกแก่นขอรออยู่ท้องก็ได้
งานนี่อย่างนี้งานเจ้าภาพเด้
บ่
เอาว่างไว้นี่ทีเดียว
บ่มีผักเว้ย
มากินนะครับ
ผักบ่มีถือถือได้เท่ามันบ่แล้วเด้
นี่บ่ปาดบ่นี่มันสิบ่
นี่อันปาดนี่อันปาดกันบ่มัก
สิบ่แตก สิบ่แปลกแตกปุ๊
เอา แตกแล้วเท่าอันนี่ก็เอาอันอันปาดไปก่อนที่ล่ะเป็นจังได๋พอ
เขาอย่างเขาหนึ่งติฮะ
หนึ่งแซ่บบ่ล่ะ
แต่ว่า
ก้อยน่ะ เขาซื้อมาไว้ถ้าก้อยก็ได้เด้อเฒ่ามื้ออื่น
ไป
มักหอยนี่แหละ
ซื้อน้ำเขาไป
แม่นซื้อบ่ลาดเอาซื้อแต่นี่แหละไปก้อยยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเราบ่ค่อยมีแนวกิน กินแล้วลูก
มาเด้อจ้ากินกุ้ง
<laughs> ทางไทยนครพนมมันก็สิเอิ้นกุ้งคือกันล่ะเนาะ
ตัวใหญ่ๆมา มาเด้อจ้ากินกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ <laughs> ภาษานครพนมเนาะ
<laughs>
กูบอกน้ำได้ อยู่ทั้งรถ
มาพากันว่าสิเฮ็ดช่อง ก็บ่ทันเฮ็ดเปิดติละเฒ่า
เกิดว่าเขากินกินกินก็คอย ทั้งนี้คอยเตรียมท้องแล้วไหม
ยัง ทันได้กินได้เต็มท้องแล้ว
เตรียมท้องเปื้ออกเปื้อใจ แซ่บตัวละ แกงง่ายๆ
แต่มันพอปลาแดก เฮาบ่มีผักอีตู่เฮาก็ใส่ผักขานี่ก็ได้พี่น้องก็แซ่บคือกัน ว่าแต่มันมีกลิ่นหอม เพิ่นว่าทางไทยนี่ก็เพิ่นบ่ค่อยมีผักอีตู่ มีแต่ผักอีตู่ไทยกับโหระพาว่าซั่น
อืมยุงยุง อืม ไรกัดตึง
พัดลมคือพัดมันอยู่
ละเอียดเตรียมแล้ว ลงหูจักว่ากัด
เขาเผามาใหม่ๆเขาเผามาเมา <laughs> เผาใหม่ๆแม่ไปซื้อเป็นแต่ซื้ออยู่
ว่ามันในใคร ว่ามันในใครเขาที่สุดเลย
จักแล้วบ่ล่ะเพิ่นก็ ขายหลายละละละ
เออจะจานละสองร้อยได้เท่า
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
เออ
อ่า
แซ่บอยู่บ่
<laughs>
รู้จักอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
อ่า
เออ
เว้าดู
อ่า
เออคือหยัง เออเต็มปากเต็มคำ
อืม
เออเออเออ
เอาแม่ <laughs> เอ้ยก็เอาจานตรงตัวละเท่าที่ฟง
เรื่องอะไร
จานตรง อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเอา สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้องฝาก ฝากช่องลูกไส้กับลูกไผ่นำเด้อพี่น้อง
ซองยังบ่เฮ็ดเด้อจ้า
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าฝากช่องพี่น้องว่า
ฝากไว้กันเด้อจ้า
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าฝากช่องเพิ่นที่ว่า สำบายดีพี่น้อง